สวัสดีค่ะพี่น้อง ทักทายพี่น้องอยู่ในกลางป่ากลางเขาคือเก่าค่ะ พี่น้องทักทายจากเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์เด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้มาดามแจ๋วพาพี่น้องเข้าป่าคือเก่าค่ะ เป็นมื้อวันหยุดที่ชิลๆพี่น้องมีเวลามื้อนี้ เอามาย่างเบิ่งว่ากลางเดือนตุลาอากาศเย็นๆแล้วมันสิมีหยังให้เฮาเก็บบ่พี่น้องมีเห็ดอีหยังออกให้เฮาเก็บสิหมานบ่พี่น้องเอ้าตามมาเบิ่งนำกันค่ะพี่น้องจ๋าพี่น้องพวกเจ้าเห็นนำข่อยบ่นี่เอาเบิ่งก้มลงซองเบิ่งค่ะซองเบิ่งนี่ค่ะ เบิ่งในเห็ด ดอกงามๆหนึ่งค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้โหอยู่ไกลหนทางพี่น้อง คนผ่านเขาเจ้าเห็น เบิ่ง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 นี่พี่น้องยังตุปุอยู่เด้อเบิ่งข่อยมาผู้เดียวไม่ไผทายให้ข่อยพี่น้องข่อยก็ตั้งกล้องเอาเองล่ะเนาะเบิ่งนี่ พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นกลางเดือนตุลาแล้วเด้อข่อยยังได้เก็บอยู่เบิ่งเบิ่งงามข่อยแน่ยังอ้อๆอยู่อ้อๆซ้ำข่อยพี่น้อง <laughs> โอ้ยข่อยข่อยดีใจพี่น้องข่อยย่างมาหลายกิโลแล้วมื้อนี้นี่ค่ะข้านเก็บเลยพี่น้องจ้านี่ได้แล้วได้เก็บแล้วพี่น้อง <laughs> เอานอนกระซื้อมาอยากกินน้ำข่อยบัดตานี่โอ้ยอย่าอยากน้ำข่อยเท่านอนก็ได้นี่ค่ะพี่น้องยังงามๆอยู่อ้อเตาะขึ้นมาใหม่ๆโอ้ยมันมาเด้อมามามาเก็บน้ำกันพี่น้อง พี่น้องโผดโพบักโม่บักแตงพะนะจะแม่นงามพุ่นน่ะเบิ่งขาเพิ่นพี่น้อง ตุ๊กปุ๊กอยู่ เอามาเก็บก็มาดำแจ๋วมื้อนี้โอ้ยข่อยหมานคักพี่น้องมื้อนี้มาผู้เดียวก็ได้ ดีใจได้พี่น้องมันออกห่างๆย่ำพอนี่ดีใจคักเฮ็ดพึ่งหวาน พี่น้องเขตเจนีวาสวิตเซอร์แลนด์คือเก่าจ้ะเบิ่งพี่น้องคุกเข่าคุกเข่าใส่เลยค่ะมื้อนี้ โอ้ยหมานคักข่อย เบิ่งขาเพิ่นพี่น้องเบิ่งขาเพิ่นเห็นอยู่บ่เห็นน้ำข่อยบ่พี่น้องข่อยคือหมานคักแท้ ดีใจว่าไม่ได้ทองคำผุนเด้อพี่น้องคนมาเก็บเห็ดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ยว่าแม่นตุ๊กตาโอ้ยงามรุ่นอ้อๆรุ่นเดียวกันก็มาดามเจียวเด้อพี่น้อง <laughs> เอามาตัดขาตัดขาพี่น้องเบิ่งแน่โอ้ยขาเกิมงามอยู่ ขาอวบๆขานี่บ่คือข่อยไปไหนดอกเพราะว่าข่อยขาจอยเบิ่งขาเพิ่นขาอวบๆขาขาวๆพี่น้องเว้ยอ่อนซ้อนพี่น้องจ๋ามาเด้อมาเก็บเห็ดน้ำข่อยพี่น้อง <laughs> เห็ดเมืองนอกเห็ดเมืองนอกพี่น้องหวานหวานเอาหมานคักมานี่นำมาจ้าเบิ่งพี่น้องเห็ดกระไดจะเป็นดอกใหญ่ดอกโตเบิ่งมาดามแจ๋วลองปาดเบิ่งว่ามันยังสิได้บ่โอ้ยังอ่อนๆอยู่พี่น้องแต่ว่าฟังผลล่าสิกินได้จักหน่อยแล้วล่ะเบิ่งทรงเนาะเบิ่งขาเพิ่นข้างล่างก็ยังงามอยู่พี่น้องเอาได้อยู่เอาเอาเครื่องนึงก็เอาพี่น้องมื้อนี้ พี่น้องนี่ก็เป็นเห็ดเผิ่งแม่มดเด้อค่ะเด้อสีแดงๆแบบนี้พี่น้องเด้อค่ะบางคนเพิ่นก็บ่กินเนาะอ่าตอนหน้ามันเห็ดหลายๆมาดามแจ๋วก็บ่เอาคือกันพี่น้องช่วงนี้มันก็เป็นช่วงที่เห็ดบ่ค่อยมีเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ยังไปผัดแซ่บอยู่พี่น้องยังกินได้อยู่บางคนก็บ่มักเนาะถ้าแกงเฮาก็สิต้มให้สุกกว่าหมู่เห็ดตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะกินได้บางคนก็มากินได้อพี่น้องกินได้คือกันฝรั่งส่วนมากสิบ่ค่อยกินค่ะแต่มาดามแจ๋วเอาเด้อมื้อนี้พี่น้องเนาะค่ะก็ได้แน่แล้วล่ะค่ะพี่น้องได้เห็ดผสมปนเปกันไปได้เห็ดเกล็ดดาวน้ำพร้อมได้เห็ดอ่ากอเห็ดน้ำหมากเนาะค่ะได้เห็ดอ่าเห็ดเพิงหวานน้ำพร้อมออกข้างๆพี่น้องแต่ว่ายังมีให้เก็บอยู่มื้อนี้เอาเข้าป่าเก็บเห็ดต่อพี่น้องม่วนคือหยังนี่บ่อยากออกค่ะพี่น้องเอานำมาค่ะเห็ดเผิ่งบ่ทันออกก็เก็บเห็ดนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเห็ดกอแดงเห็ดไอ้นี่เฮานี่แหละงามอยู่พี่น้องเห็ดน้ำหมากกอแดงเนาะเบิ่งค่ะย่างงามเลยค่ะพี่น้องมีดอกนึงตุ้มๆมันค่ะหน่อยๆอยู่พี่น้องกินแซ่บตัวก็ได้เอาไปแกงก็ได้คือกันพี่น้องเนาะเอาย่ามันบ่มีก็เก็บไปล่ะพี่น้องเก็บอย่างอื่นไปเห็ดนั่นหลายอยู่พี่น้องแนมไปข้างหน้ามาดามแจ๋วจักมันเห็ดอีหยังเนี่ยแต่ว่ากินบ่ได้ดอกหลายอยู่พี่น้องอ๋อเก็บแนวที่เฮาหูจักเนาะจังซี่พี่น้องจ๋าเห็ดก็ได้โอ้ยนี่ก็ยังพอเก็บอยู่พี่น้องเนาะดอกอ่อนๆค่ะเก็บได้เก็บได้พี่น้องจ๋านี่นี่ขาตันๆอยู่พี่น้องงามๆค่ะเอาเก็บน้ำกันพี่น้องจ๋าก็ดอกนึงพี่น้องโอ้เอาอยู่บ่เนาะสองดอกตัวนี้ฟ้าแฝดเอาเนาะงามอยู่พี่น้องงามๆเบิ่งพุ่นน่ะพี่น้องเห็ดเห็ดก้อแดงเออบ่แม่นเห็ดเห็ดน้ำหมากเลยเห็ดก้อแดงเขาเอิ้นเนาะพี่น้องเบิ่งขาเพิ่นค่ะนี่ดอกบักใหญ่พี่น้องจ๋าน่ะงามเนาะพุ่นน่ะขาพี่น้องดอกยังงามเลยเออขี้ดินนิดหน่อยโอ้ยงามเก็บเนาะพี่น้องเนาะเก็บม่วนๆน้ำมันน้ำแจ่วมานี่บานแบบนี้มาดามแจ๋วก็สิบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามันหลายเนาะเอาไปห่อเทือนมันสิเละนี่มันบานแบบนี้เฮาก็สิบ่เอาเนาะนี่เห็ดเขาเอิ้นว่าหยังก็พี่น้องเห็ดไข่บ่เห็ดไข่ฝรั่งก็มีเด้อพี่น้องเบิ่งค่ะขาใหญ่ๆพี่น้องเก็บคือเก่ามาดามแจ๋วก็ได้เบิ่งพี่น้องดอกงามๆเนาะค่ะเนาะ ข่อยก็สิเก็บแต่เห็ดกอนี่ล่ะพี่น้องวันนี้เอ้ย เห็ดกอแดงพี่น้องกำลังขึ้นใหม่ๆตะออตะแออยู่ เห็ดอย่างอื่นก็ย่างก็บ่ค่อยเห็นปานใดเนาะ เห็ดผึ้งหวานก็สิรอฝนพุ่นล่ะพี่น้องงวดใหม่จั่งสิออก ก็มีให้เก็บปะปายพี่น้องแต่ว่าบ่หลาย นี่ค่ะ กระตาข่อย สิแดงด้วยเห็ด กอล่ะพี่น้องปัตตานี่ พุ่นน่ะหลายดอกอยู่ ดอกเฒ่าๆเฮาก็บ่เอาเนาะพี่น้องเนาะดอกบานซ้ำนี้บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ บานบ่นี่เดี๋ยวเบิ่งก่อน เออยังแข็งอยู่เอาอยู่บ่เนาะ พุ่นน่ะดอกนึง เออแข็งอยู่ขามันแข็งอยู่ว่าสิเอาอยู่พี่น้อง เอา เอาก็เอาปัตตานี่ บานแน่บ่บานแน่พี่น้องเอาปลาปนกันไป พุ่นน่ะพี่น้อง ดอกเพิ่น งามๆเนาะ นี่ดอกนึง สวยงามอยู่พี่น้อง เอาสิตัดขาโอ้ย มาผู้เดียวนี่ยากเติบพี่น้อง จับกล่องจับกล่องก็ได้ แต่ว่าก็อยากมาพี่น้องเบิ่งขาวๆงามๆอยู่พี่น้องเนาะ เก็บ กำลังสิขึ้นกระหลายพี่น้อง นี่หน่อยๆเพิ่น เป็นเป็นหมู่เลยบัดตานี่ ไปต่อมันเลยเอาก่อนเด้อค่ะนะ ดอกมันบ่เอาดอก ไม่ต่อเพิ่นเลยเอาเอาไปเอาไปแกง หน่อยๆนี่ก็กินแซ่บคือเก่าหั่นล่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินเนาะกับมาดามแจ๋วอยู่ตั้งแดนพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะ ดอกงามๆ หน่อยก็บ่เอาให้มันขึ้นมาพี่น้องเฮ็ดหนังงัวก็หลายเด้อค่ะนี่เป็นลื่นๆนี่เนาะเพิ่นว่าเฮ็ดหนังงัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หลายค่ะพี่น้องเบิ่ง นี่ค่ะแต่ว่ามาดามแจ๋วบ่เอาเด้อ เพราะว่ามันเอ่อ บ่มักกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็บ่แน่ใจคือกันนั่นล่ะพี่น้องเบิ่ง พี่ ออกมาพี่ออกมาพี่เอาโทรศัพท์ก็ได้ นี่พี่น้อง นี่ แม่นเบิดอโลดนี่ เฮ็ดหนังงัวเด้อดอกใหญ่ๆพี่น้องนี่ นี่ไล่ไปผีพี่น้อง ดอกตูมก็มีดอกใหญ่ก็มีเบิ่งเต็มเข้าไปผลพี่น้อง ปาดพี่น้องพ่อดงเทศแต่ดำเด้อ
จ้าเอ้ยกำลังออกเลยอ่ะ
กำลังออกบักหลายหนึงพี่น้องเบิ่ง
ไปได้ป่านู้นด้วย
ปาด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  นี่อยู่ใต้พุ่มไม้อะต้องค่อยไปเร็วบ่พี่น้อง
คนเดินเหยียบมองไม่เห็นกันอ่ะ
นี่ ข่อยย่างเหยียบบ่จักนี่ นี่พี่น้อง นี่นี่เห็ดเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดแต่ดำนะคะ โอ้ยผลเต็มนึง นี่ค่ะพี่น้องคนเก็บก็อยู่นี่ค่ะ
ดอกน้อยๆกำลังออกช้า
พี่ลุง โอ้ยตาอันซ่อนพี่น้องเบิ่งเต็มกระตา
ดอกน้อยๆกำลังออก
เต็มกระตาพี่น้องมาเก็บน้ำกันเห็ดแต่ดำ
กำลังออกดอกน้อย
ฟาดปากลายนี่พี่น้อง
Où il y a le couteau,
นี่เขาเจ้าบ่เห็นเด้อค่ะคนบ่เห็นพี่น้อง นี่เขาเจ้าย่างผ่าน
ๆสีมันเหมือนดิน
โอ้หลายแถมมันคือสีใบใหม่พี่น้องไผสิแนมเห็นเนาะ สีเห็ดแต่ดำอันทั้งทางเจนีวาพี่น้องบ่แม่นทางภูเขามันก็เลยเป็นสีนี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง
Oui,
โอ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆงามๆเบิ่ง
laisse le couteau, il va marcher dessus.
เต็มค่ะพี่น้องเต็ม นี่ เก็บเก็บโอ้ยสีคือกับใบไม้เนาะไผสิไปแนมเห็นไหม เบิ่งนี่นี่พี่หลงหนูเห็นอยู่โอ้กำลังสิออกกระไรพี่หลง
น่ะ กำลังจะออกเยอะเลย
เออเออเออ
จำนันดัวไปนะนี่นี่
เออจำองค์ตัวไว้นี่นี่พี่หลงนี่เห็นเห็น
ช้านี่นี่ช้า นี่นี่กำลังออกเห็นไหมนี่
เออเออเพียบเลยนี่
นี่นี่
ใช่ใช่หนูเห็นอยู่
นี่
เออเออเออ จำป่าแรกไว้เนาะ
พัชรีข้างหลังเจ้าเก็บเด้อ
เออเอออยู่ตรงไหนอะ
อาต้องเอ็นเอ็นพอนเดอะบอ
ยังมองไม่เห็นก็ค่อยเป็น
นี่ไงรองเท้าเนี่ย
โอ้ยแต่แต่แต่ไม่กอดแลนมาได้พี่น้องพี่ลุงเป็นผู้เห็นพี่ลุงเขามาที่หลังพี่ลุงเห็นป่าบักใหญ่เก็บได้เต็มกับตาพี่น้องเขาย่างเขาไปในป่าพุ่นน่ะคอยบ่เห็นพี่น้องเบิ่งงามงาม
Ouais,
เอาเบิ่งเดี๋ยวให้เจ้าเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่เห็นบ่ งามกันเบิ่งพี่น้องเบิ่งนี่เด้อเขาเอิ้นว่าทอมเป็ดดิมอเนาะ
อืม
เขาเอิ้นว่าเห็ดอิหยังเกาะพี่ลุง
แต่ดำ
เห็ดแต่ดำเด้อพี่น้องเบิ่ง
แต่ว่าประ ประเทศสวีเดน
เบิ่งเพิ่นงาม
มันจะไม่ค่อยเหมือนกันจ้าสวีเดนก็จะอีกแบบนึง
เออแต่ละประเทศสิบ่คือกันเด้ออันนี้เฮาอยู่เจนีวาเด้อพี่น้องเบิ่งเห็ดแต่ดำเจนีวาพี่น้อง
ฝรั่งเศสเจนีวาจะเหมือนกัน
ยางงามเบิ่งเนี่ย พี่ลุงได้เป็นกระตาพี่น้องเพิ่นเอิ้นข่อยมาเก็บน้ำข่อยย่างผ่านพี่น้องข่อยแนมบ่เห็นเบิ่ง ยางงามพี่น้องจ้ะโอ้ย
งามสุด
สุดยอดสุดยอดเต็มกระตาบะตานี่
ๆนี่ดอกน้อยๆเพิ่งเกิด
เอามาเก็บน้ำกัน เก็บม่วนๆน้ำกันเบิ่งพี่น้องหลายคัก
ป่าเนี้ยเยอะ
ผู้ใดตาดีก็มาเก็บซอยกันพี่น้อง นี่ เบิ่ง ดอกเพิ่น แนมบ่ค่อยเห็นดอกเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามัน มัน
สีเดียวกับดินสีเดียวกัน
มันแนมบ่ สีคล้ายๆ ใบไม้นะพี่น้อง โอ้ยนี่เบิ่งนี่ งามกระดอก ขึ้นใหม่ๆได้อพี่น้องนี่ ใหม่ๆงามๆเด้อค่ะนี่ เบิ่งพี่
ที่
ดอกเพิ่น
ชื่นกว่ามันก็
อืม
ขึ้นบนมอสมันก็เห็นง่าย
กำลังขึ้นเยอะเลยพี่ลุงเอ๋ย
อืมเยอะ อืม
นี่ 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 งามงามพี่น้องงามงาม โอ้ยพี่น้อง มันละเก็บมวนพะโลพะงานเบิงนี่ค่ะ เห็ดแตดำเด้อพี่น้องเห็ดแตดำ จะมีแตะดอกยังไง ปตานี่พี่น้องย่ามเห็นแล้วออกเห็นกลุ่มหนึงนี่ออกเป็น เก็บได้เป็นกระตากระตาพี่น้องเบิง เก็บอยู่หม่องเดียวนี่เป็นกระตาตะอ่อนซ่อนเนาะแต่ว่า เสียดายตรงที่แบบว่ามัน มันมันมองเป็นเห็ดที่แนมบ่เห็นพี่น้อง นี่ค่ะ เป็นเห็ดที่เฮาแนมบ่ค่อยเห็น
Oh, encore là.
โอ้ยหลายค่ะพี่ น้อง
En fait, quand je trouvais,
นี่
je trouve partout maintenant.
งามๆพี่น้องต้องเก็บจังซี่ให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะเนาะ โอ้ย หลายค่ะพี่ลุง เก็บ
เยอะ เยอะโพด
นี่เต็ม
จ้าเดี๋ยวพวกพี่เราไปนะ
เออ
เดี๋ยวอยู่ล่ะ
หนูเก็บก่อนนะ
อยู่ว่ากลับได้แล้ว
เออเดี๋ยวให้หนูเก็บซะก่อนหนูยังมวนอยู่โอ้ วันหยุดทั้งที่
แต่เออพี่ให้ไปไป
เออเออ
บ้านเธอไปพักผ่อน
โอเคโอเค ไปไป เก็บซะก่อนเบิ่ง
Venez quand tu veux, hein.
หนูหนูอยู่ได้หนูบ่เป็นหยังผู้เดียวหนูก็อยู่เป็น นี่นี่ พี่น้องเบิ่ง นี่ดอกงามๆพี่น้อง เอามาเก็บนำกันพี่น้องจ้าเห็ดแตดำนี่ก็เป็นเห็ดชนิดหนึ่งที่แบบว่าอ่าฝรั่งก็นิยมกินเด้อพี่น้องเด้อ คนไทยก็มากินเขาเอาไปเฮ็ดซอสเนาะเอาไปผัดก็ได้ เอาไปผัดก็ได้พี่น้องจ้า นี่
ผัดก็อร่อยจ้ะ
ผัดใส่ใส่แป๊ะซิ่นเนาะ
เนยกระเทียม
เนยกระเทียมแป๊ะซิ่นฝรั่งใช่ไหมพี่ลุง ไอไอผักชีฝรั่งอะเนาะ นี่พี่น้อง ผัดกระแซบ นี่แบบนี้เด้อเก็บมาให้เบิ่งเพราะว่ามันแนมบ่ค่อยเห็นพี่น้องมาดามเจ้าต้องตั้งกล้อง เอามาให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเห็ดแตดำค่ะพี่น้องจ้า หรือภาษาฝรั่งเศสเขาเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่า Trompette de la mort นะคะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็ดแตรดำเนาะค่ะเนาะ กินแซ่บพี่น้องแพงน้ำพร้อมเป็นเห็ดที่แพงน้ำพร้อม บางดอกก็ออกดำๆแบบนี้เนาะถ้าเพิ่นนี่ค่ะพี่น้องแต่ว่ากินได้เด้อค่ะ ออกมาใหม่ๆก็ยังดำพี่น้องเบิ่งเขาเลยเอิ้นว่าเห็ดแตดำพี่น้อง แนมบ่ค่อยเห็นเด้อผู้ใดตาบ่ดี ตาบ่แม่นสาวส่ำน้อยนี่หาบ่ค่อยพ้อเด้พี่น้อง นี่มาดามแจ๋วหาพ้อ <laughs> ย้อนเป็นสาวส่ำน้อยพี่น้อง <laughs> บ่แม่นดอกพี่น้องพี่ลุงเพิ่นหาพ้อเลยมาเก็บนำเพิ่นพี่น้องจ้ามื้อนี้ข้อยก็ได้ นี่พี่น้องเห็ดก็ได้ ถ้าบ่ถ่ายเข้ามาใกล้ๆจังซี่ก็ ก็ก็บ่เห็นนำเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า อ่ามันมันมันดอกมันสีคือกันใบไม้พี่น้องคือกับใบไม้นี่ค่ะ ดอกใหญ่เพิ่นก็สิจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กินเห็ดกินแซ่บอีกชนิดหนึ่งเขาเอิ้นว่าเห็ดแตดำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เห็ดแตดำพื้นราบ ป่า แถวเจนีวาเด้อพี่น้องเด้อสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ บ่ได้อยู่ทางภูเขา แต่ว่าพ้อหมู่หนึ่งก็สิได้เป็นแบบนี้ล่ะพี่น้อง เป็นกระตาเลยค่ะ เห็นบ่คะ เต็มเลยเนาะค่ะมาดามแจ๋วก็สิเอาไปผัดแล้วก็สิเอาไปตากแห้งนำพร้อมมื้อนี้ เอามาเก็บม่วนๆนำกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งพี่น้อง เก็บดอกใหญ่ๆเนาะ เก็บซ่าๆให้พี่น้องเขาเบิ่งนำกันพี่น้อง ค่ะ ค่ะ สวยๆแล้วค่ะพี่น้องจ้ะ ค่อยๆเด็ดออก พนาคาเพิ่นพี่น้อง เป็นเห็ดที่ราคาแพงอีกชนิดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งค่ะพี่น้องนี่ เห็นน้ำข่อยอยู่บ่พี่น้องพวกเจ้าตาดีบ่นี่ ตาสู่ ตาสู่ผู้สาวสำหน่อยขึ้นมาดำเจียวได้บ่ พุ่นน่ะ เบิ่งพี่น้อง ใส่ตาก่อนอันนี้เอ้าอย่าเหียเด้อ สั่นในจักหน่อยพี่น้องจ้ะ อือ นี่ค่ะ นี่งามๆพี่น้อง เห็ดทั้งนั้นเด้อนี่พี่น้องนี่ แมนเบิร์ดค่ะพี่น้อง นี่ นี่ค่ะแมนพี่น้อง นี่ก็เตดำคักๆพี่น้องเบิ่งเป็นเงาๆเลย ขึ้นมาหมูนี่จะเป็นหมูใหญ่พี่น้องมาดำแจ๋วมาพอนี่โอ้ย เก็บจนหมูเก็บน้ำกันเพิ่นหนีเบิดแล้วพี่น้อง ข่อยก็ยังม่วนคือเก่าอยู่ นี่อีกนี่เห็นบ่คะพี่น้อง งามอีหลีพี่น้องเบิ่ง พะนะ กอนี่บ่แม่นกอหน่อยๆพี่น้องเบิ่ง โอ้ย กอบักใหญ่พะนะ เบิ่งกระตาข่อยข่อยล้นแล้วข่อยสิเอาใส่ใส่บัดตานี่ เอา เอาหยังใส่น้อข่อยบัดตานี่ พี่น้องเก็บเห็ดม่วนๆนำกันมื้อนี้ พะนะ แต่ดำดอกใหญ่ๆหม่องนี่ นี่กอหนึ่งพี่น้องเบิ่ง ปาด โอ้ดอกใหญ่อีหลีพี่น้อง ดึงขึ้นมาเป็นเงาๆเลยข่อยก็ได้ เบิ่งค่ะพี่น้อง งามงามเด้อค่ะพี่น้องกินแซ่บเด้อนี่หน้าตาบ่งามแต่ว่าแซ่บเด้อพี่น้องเห็ดอันนี้ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่เห็นบ่พี่น้องจ้าก็เป็นเห็ดที่ไปเก็บมามื้อนี้เด้อค่ะนี่เข้าบ้านแล้วค่ะเมื่อกี้แบตเตอรี่เบิดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งในป่าพี่น้องจ้าก็เก็บจนล้นคุ้งกระตาพุ่นล่ะพี่น้องอ่ะก็ได้หลายเห็ดมื้อนี้ทั้งเห็ดแดงเห็ดอันอันแตดำแล้วก็เห็ดเผิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ยังมีให้เก็บอยู่ปลาปลายปลาปลายเนาะค่ะเอ้า หาพี่น้องเบิ่งงามๆเต็มกระตาคือเก่าเบิ่งค่ะนี่ เต็มสวดจุ่มบุ่มพี่น้องจ้าเอ้า ฝากคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพบพอกันคลิปหน้าพี่น้อง เอาคลิปนี้มาดามแจ๋วกะลาไปก่อน ฝากอ่า หวัดดีเบิดสุขุสุขคนค่ะที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้ะ สวัสดีค่ะพอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง